สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในมากราบสักการะ องค์ปู่พญานาคราชปู่มุจลินนะครับอันนี้เป็น ที่เก็บสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมีค่านะครับผม องค์ปู่พญานาคราชนะครับอันนี้เป็นเพชรพญาศรีสัตว์นะครับผม วันนี้ถือว่าได้มีบุญนะครับได้มากราบ สักการะ องค์ปู่องค์ย่า นะครับผมอันนี้จะเป็นถ้ำใต้ดินนะครับผม พาพี่น้อง มาชมกันนะครับ เป็นสมบัติ ของ อันนี้เพชร เพชรพญา สุวรรณนาคนะครับผม สาธุสาธุร่วมกันนะครับทุกท่าน ถือว่าเป็นบุญนะครับวันนี้ อันนี้เป็นพญาอนันตนาคราชนะครับผม โมทนาสาธุร่วมกันนะครับ วันนี้ได้มาชมบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านเรา วันนี้ได้มีโอกาสมากราบสักการะนะครับผม สวยงามมากเลยครับ ครับผมวันนี้องค์ปู่ครับผมที่สถิตสาธุสาธุครับ ผู้มีบุญจะสามารถโยนเหรียญเข้าช้อนบทยา ครับผมสาธุสาธุ สาธุสาธุ อันนี้เพชรพญาชัยยะครับผม อันนี้นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับนำมาฝากพี่น้องได้ดูได้ชมกัน อันนี้เรียกว่าเข็มทองคำนะครับ สาธุสาธุ นี่จะเป็นพระคลัง บาดาลนะครับท่านเป็นผู้ที่ดูแลทรัพย์สมบัติอธิษฐาน ด้วยธนบัตรนะครับผม นี่จะเป็นหินเสี่ยงทายใช้นิ้วก้อย หญิงชายนิ้วนาง ชายใช้นิ้วก้อยหญิงชายนิ้วนาง ขอให้ลูก มีสุขภาพที่ดี ครอบครัวสมบูรณ์ การงานการค้า ก้าวหน้าการค้าก้าวไปการการงานก้าวไป ด้วยบารมีองค์ปู่พยายามจงเตศรีสุริยาศรีสุมา ศรีพุทธเทวา สาธุสาธุครับ สาธุครับ นี่เป็นสมบัตินะครับผม
ไม่เคยเห็นหรอก
สมบัติหลวงปู่องค์ย่านะครับ
มะขามแผ่นดำ เคยเห็นยัง อืม
ครับผมโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไปไปกราบสักการะ องค์ปู่องค์ย่าด้านนอกนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ พานำบุญมาโมทนาร่วมกันนะครับผมสาธุสาธุร่วมกันนะครับ สวัสดีครับผม